โรงครัวจักรพรรดิสายใยพุทธพมปัญโยหลวงปู่ดูวิริยธโร หลวงตาม้าทีมงานสาธุชนสายเซโดนะครับ วันนี้ออกโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวจักรพรรดินะครับณวัดใหม่เลไลทองอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นะครับ ได้นะครับ นี่นะครับทีมงาน นะครับ โดยเจ๊ปุ้ยนะครับมาดามโย ครูบีคนสวย นะครับนี่ครับแล้วก็น้องนิวสุดหล่อครับ
นี่สุดหล่อหล่อตายเลยมันว่ะ ถ้าหล่อตายไม่ต้องหล่อนะลูกพี่นิว
แล้วก็ได้พี่นุกนะครับได้พี่นุกมาช่วยนะครับน้องสาวิตรีนะครับ นี่ลูกสาวคนสวย นี่นะครับรวมแรงแข่งขัน นี่สวยทุกคน แล้วก็ทีมงานชุมชนวัดใหม่เลไลทองนะครับนี่สู้ๆครับผม ร่วมด้วยช่วยกันน้องเอครับปีนี้ไม่ให้ตำส้มตำแล้วนะครับให้มาลวกเส้นอย่างเดียวนะครับ ปีที่แล้วเสื้อพังไปตัวหนึ่งครับส้มตำ รอบที่แล้วบุรีรัมย์ อ่านี่นะครับก๋วยเตี๋ยวจักรพรรดิอนุโมทนาสาธุบุญศูนย์พักพิงวัดใหม่เลไลทอง อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ภัยสงครามนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับชาวบุรีรัมย์นะครับก็หวังจะได้กลับบ้านโดยเร็ววัน นะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลัง ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบุญนะครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานจักรพรรดินะครับทีมงานสาธุชนสายเซโด อนุโมทนาสาธุบุญนะครับทานให้อร่อยนะครับนี่ครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะครับนี่ครับ
ไม่ร้อนจริงมดยังวิ่งได้เลย
นะครับ ก็เรื่อยๆนะครับเลี้ยงผู้อพยพ ต่อคิวเลยแม่ต่อคิวเลย นะครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับก็อันนี้ก็หลายรอบแล้วนะครับอ่าเราก็เปิดมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับก็ ผู้อพยพทุกท่านก็ อ่า ทานให้อร่อยนะครับปรุงให้อร่อยครับเต็มที่ครับผม ถ้าไม่อิ่มรอบสองรอบสามได้นะครับหยิบได้สองมือนะครับแต่มือที่สามหยิบไม่ได้นะครับเพราะมันจะหก อ่านะครับผม นี่นะครับ ร่วมโดย ร่วมโดยช่วยกัน ฝั่งนู้นมีน้ำซุปอยู่นะเปลี่ยนไปด้านนู้นก็ได้นะอ่าสลับกันให้มันเดือด โอเคครับก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับในศูนย์พักพิง ของวัดใหม่เลไลทองนะครับ นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ นะครับ ศูนย์พักพิงนะวัดใหม่เลไลทองตอนนี้ก็เด็กๆก็ได้ของเล่นนะครับนี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ศูนย์วัดใหม่เลไลทอง เด็กๆก็ได้ของเล่น นะครับนี่นะครับ บรรยากาศที่พัก บรรยากาศที่พัก นะครับ ก็ต้องขอ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับผู้คนที่ได้ร่วมบุญ นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสาธุสาธุ